กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Art Room by ครูแพ็คค่ะ เอาละค่ะเด็กๆในสัปดาห์นี้เราก็จะพบกับเรื่องเส้น และก็เรื่องสีค่ะ แต่เส้นกับสีในวันนี้ครูแพ็คจะวาดออกมาเป็นภาพอะไร ติดตามชมกันเลยค่ะ นี่คืออุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือสีไม้นั่นเองค่ะ โดยวันนี้ค่ะ คุณครูแพ็คจะชวนเด็กๆมาวาดภาพมะเขือเทศกันค่ะ โดยการใช้สีแบบง่ายๆเลย แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพวกเราจะต้องมาร่างภาพก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาวาดกันแบบเป็นสเต็ปเลยนะคะ คุณครูแพ็คจะวาดมะเขือเทศทั้งหมด 3 ลูก แบ่งออกเป็นสเต็ปที่ 1 2 แล้วก็ 3 ค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ มะเขือเทศผลที่ 1 2 และ 3 ค่ะ วางเรียงกันแบบนี้นะคะเด็กๆ ร่างให้ขนาดของผลใกล้เคียงกันค่ะ ครูแพ็คใช้ดินสอนะคะ แล้วก็ร่างโดยใช้เส้นร่างค่ะ ลักษณะของผลมะเขือเทศค่ะ เขาจะไม่ได้กลมจนเป็นวงกลมแบบเลขาคณิตค่ะ ด้วยลักษณะของลูกมะเขือเทศที่ไม่ได้เท่ากันเป๊ะ ได้ผลมะเขือเทศทั้ง 3 ผลมาแล้วค่ะ ทีนี้ค่ะเรามาวาดจุกหรือว่าขั้วของมะเขือเทศแต่ละผลนะคะ คุณครูจะใช้วิธีการวาดจากผลที่ 1 แล้วก็เรียงไปค่ะ เขียนไว้เป็นสเต็ปที่ 1 2 และ 3 มาเริ่มสีแรกด้วยสีแดงกันค่ะเด็กๆ นี่คือสเต็ปที่ 1 นะคะ คุณครูใช้สีแดงและสีเขียวตัดเส้นที่มะเขือเทศผลที่สเต็ปที่ 1 ทำเช่นเดียวกันในผลที่เป็นสเต็ปที่ 2 และ 3 ค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ คุณครูใช้ดินสอไม้สีแดงค่ะ ร่างไว้ บริเวณที่ครูร่างหรือขีดเส้นลงไป คือบริเวณที่มันจะเป็นผิวที่เขาจะนูนขึ้นมาค่ะ หรือถ้าในการระบายสีตรงนั้นจะเป็นจุดที่เป็นแสงสว่าง ทำเช่นเดียวกันบริเวณขั้วของมะเขือเทศนะคะ 3 อันสเต็ปเดียวกันเลย ครูโน้ตสีต่อมาใช้สีเหลืองเลยค่ะ เราจะเริ่มจากสีที่อ่อนที่สุดก่อน เมื่อทำในสเต็ปที่ 1 แล้วก็ทำในสเต็ปที่ 2 และ 3 เช่นเดียวกันค่ะ เด็กๆอย่าลืมโน้ตสีด้วยนะคะ ตามด้วยสีส้มค่ะ สังเกตวิธีการระบายสีของคุณครูดีๆนะคะ ครูจะใช้วิธีการระบายซ้ำแล้วก็ระบายทับลงไปค่ะ ทำเช่นเดียวกันในผลที่ 2 ค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าคุณครูแพ็คระบายสีแล้วก็ขีดสีไปในทิศทางที่แตกต่างกัน แต่เส้นที่ขีดนั้นเป็นเส้นโค้งค่ะ เพื่อที่นี่คือหนึ่งเทคนิคที่จะทำให้เรารู้สึกว่าผลมะเขือเทศมีความนูนหรือมีความโค้งเว้าที่แตกต่างกันค่ะ ในผลที่ 2 จะมีน้ำหนักของสีที่เข้มแล้วก็ชัดเจนกว่าในผลที่ 1 หรือสเต็ปที่ 1 นะคะ ในสเต็ปที่ 3 ค่ะ ก็เช่นเดียวกัน สีที่คุณครูระบาย น้ำหนักของสีจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นค่ะ เด็กๆเริ่มสังเกตเห็นความแตกต่างกันระหว่างสเต็ปที่ 1 2 และ 3 แล้วหรือยังคะ เดี๋ยวเราจะต้องกลับมาโน้ตสีในผลที่ 2 ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มสีต่อไป ต่อไปคือสีเขียวอ่อนค่ะ ใส่ไปบริเวณขั้วของมะเขือเทศ ทั้ง 3 สเต็ปหรือทั้ง 3 ผลเลยนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าครูแพ็คมีสีแดง 2 สีค่ะ ก็คือเป็นสีแดงและสีแดงเข้มค่ะ ก็คือจะมีความหม่นกว่า ตอนนี้คุณครูใช้สีแดงค่ะ ระบายไปในมะเขือเทศผลที่ 2 หรือสเต็ปที่ 2 ค่ะ บริเวณที่ครูกำลังระบายอยู่นะคะ ก็คือบริเวณที่เป็นเงาจากขั้วของมะเขือเทศค่ะ ตรงนั้นก็จะมีสีแดงที่เข้มขึ้น บริเวณนี้คุณครูจะใช้วิธีการขีดเส้น แทนการกดน้ำหนักนะคะ ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักด้วยวิธีการระบายซ้ำค่ะ เพราะวิธีการนี้จะทำให้การไล่สีของเราสมูทมากขึ้นค่ะ ทำเช่นเดียวกันในผลที่ 3 นะคะ บริเวณผลที่ 3 นะคะ ก็จะมีน้ำหนักของสีที่เข้มขึ้น ไม่ได้เข้มด้วยการกดสีนะคะ เข้มขึ้นด้วยการเพิ่มน้ำหนักของสีโดยการระบายซ้ำค่ะ คุณครูยังใช้วิธีการขีดเส้น ในบริเวณที่คุณครูบอกว่าเราใช้เส้นโค้งในการขีดเพื่อให้รู้สึกถึงความนูน ความเว้าของมะเขือเทศ สีส้มค่ะ กลับมาระบายซ้ำอีกครั้งเป็นการเกลี่ยสีค่ะ วิธีการใช้สีส้มกลับมาเกลี่ยอีกครั้งจะทำให้สีแดงสมูทมากขึ้น ผลของมะเขือเทศก็จะดูสดมากขึ้นค่ะ เราใช้สีเกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะ จนเราเริ่มรู้สึกว่าตอนนี้ผลของมะเขือเทศสีเริ่มจะแจ่มชัดขึ้นมาแล้วค่ะ ใช้สีน้ำตาลเน้นย้ำบริเวณขั้ว ตามด้วย ผลก็คือใช้สีแดงกลับมาเกลี่ยพร้อมกับสีส้มอีกครั้งค่ะ ระบายเน้นย้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนน้ำหนักของสีแจ่มชัดค่ะ ตบท้ายด้วยสีเหลืองค่ะ แล้วก็อย่าลืมกลับมาโน้ตสีด้วยนะคะ ว่าเราใช้สีอะไรไปบ้าง ใช้สีแดงที่เป็นแดงเข้มค่ะ มาเน้นบริเวณขอบด้านบนของมะเขือเทศ และด้านใต้ของผลมะเขือเทศค่ะ เทคนิคนี้จะทำให้ผลมะเขือเทศของเด็กๆดูกลมแล้วก็เสมือนจริงมากขึ้น ปิดท้ายด้วยสีน้ำตาล หรือสีแดงเข้มก็ได้ค่ะ ตัดเส้นบริเวณที่เป็นเงาค่ะ ระบายเน้นเบาๆนะคะ เอาละค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ เราจะปิดท้ายด้วยสีม่วงค่ะ สีม่วงเนี่ยนะคะ เราจะใช้ในการเน้นย้ำบริเวณเงาเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือมะเขือเทศทั้ง 3 สเต็ปของครูแพ็ค สเต็ปที่ 3 คือเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับเทคนิคสีไม้ในวันนี้ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะชื่นชอบ และอย่าลืมไปปฏิบัติงานด้วยนะคะ บ๊ายบาย